ในช่วงปลายปีนะคะก็ เอ็ม เอฟ ซี มีกองทุน แอล ที เอฟ เด่นๆนะคะมานำเสนอกองทุนหนึ่งนะคะชื่อว่า เอ็ม เอฟ ซี เพิ่มค่าหุ้นระยะยาวนะคะหรือว่าเรียกย่อๆว่า MV- LTF นะคะกองทุนนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะคะแล้วก็ผลตอบแทน ตั้งแต่เปิดย้อนหลังมาจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ผลตอบแทนของ year to date ปีนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จุดเด่นที่กองทุนนี้มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะเนื่องจากเราเนี่ยมีกระบวนการในการคัดเลือกการลงทุนในหุ้นนะคะค่อนข้าง ลึกนะคะแล้วก็ วิธีการคัดเลือกหุ้นของ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยก็จะใช้หุ้นที่ เลือกหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตในระยะยาวค่อนข้างดีนะคะ โดยที่เราดู เมกะเทรนด์ของ อุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะว่าในช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้เนี่ยเทรนด์ของอุตสาหกรรมใดนะคะมีแนวโน้มที่เติบโตดีใน การเลือกลงทุนนะคะเรามีการติดตามผลการดำเนินงานของตัวบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการปรับพอร์ตอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้สะท้อนถึงแนวโน้มอุตสาหกรรมที่ดี ในแนวโน้มของกองทุนนี้นะคะในอนาคตนะคะเนื่องจากว่า กองทุน แอล ที เอฟ เป็นการลงทุนระยะยาวนะคะแล้วก็ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยจัดพอร์ตเป็นแนวโน้มระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเติบโตของกองทุนนะคะก็จะเป็นไปตามทิศทางของ Index ตลาดหลักทรัพย์ไทยแต่ว่าเราจะพยายามเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตที่ดีกว่าค่าดัชนีนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยในอดีตที่ผ่านมา สิบสอง ปีถ้าเกิด ทำเป็นต่อปีเนี่ยผลตอบแทนของเราประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตลาดหลักทรัพย์เติบโตประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราน่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะคะเพราะว่าเนื่องจากกระบวนการในการคัดเลือกหุ้นของเรา น่าจะเลือกหุ้นได้ได้ได้ดีนะคะ MV- LTF ของ เอ็ม เอฟ ซี นะคะก็เป็นกองทุนที่เน้นการลงทุนระยะยาวแล้วก็เป็นการลงทุนที่ช่วยประหยัดภาษีนะคะเป็นการออมเงินระยะยาวของท่านอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็การลงทุนในหุ้นไทยเนี่ย ในระยะยาวจริงๆให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกนะคะต้องเรียนว่าถ้าระยะยาวขึ้นไป สามถึงห้า ปีขึ้นไป เจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยผลตอบแทนเป็นบวกนะคะแล้วก็น่าจะชนะเงินเฟ้อได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ มีเป้าหมายที่จะลงทุนเพื่อออมเงินในการเกษียณอายุนะคะกองทุนนี้เนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านนะคะ ทีนี้ถามว่าผู้ลงทุนนะคะจะสามารถไปซื้อกองทุน MV- LTF ของเราได้ที่ไหนบ้างนะคะในช่วงปลายปีนี้เนี่ยมีสองงานใหญ่ๆนะคะที่สามารถไปช็อปกองทุน แอล ที เอฟ ได้นะคะกองงานแรกก็คืองานโค้งสุดท้ายของปีวางแผนภาษี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ จัดวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็งานที่สองเนี่ยจะเป็น Thailand Smart Money ครั้งที่ เจ็ด นะคะ จัดที่ Central Plaza ลาดพร้าวนะคะ ชั้น สาม Sky Hall นะคะ